สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโรงกลึงไอยรานะคะ วันนี้จะพาลูกค้ามาดูริปเปอร์ฟันแมคโครนะคะ พร้อมถังปุ๋ยค่ะตัวนี้สำหรับลูกค้าที่ไม่เอาใบตัดด้วยก็จะเป็น2คานนะคะ ลูกค้าค่ะ ฟันแมคโครค่ะ ตัวนี้จะใส่ริปเปอร์ จะใส่รถไถคูโบต้า 36-50 แรงนะคะ ตัวนี้จะเป็นถังปุ๋ยมอเตอร์นะคะ สแตนเลส 304 ทั้งระบบค่ะลูกค้าค่ะ ใบเกลียวก็สแตนเลส 304 ค่ะ ตัวนี้มอเตอร์นะคะ รูปุ๋ยจะออก 2 รูนะคะ ลูกค้าค่ะ นี่ค่ะขาริปเปอร์ ตัวนี้เราจะมีสลัก cap 1 cap 2 นะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ ทักแชทเพจหรือโทร 0916739069 ค่ะ ขอบคุณค่ะ